และนี่ก็คือ Universal Mario World ในวันฝนตก รีวิวเคล็ดลับการเข้า Mario World แบบไม่ที่ต้องซื้อพาสก็คือ เน้นเข้าร่วมนะ ไม่เน้นเข้ารอบ
ユニバーサルシティ方面ジェイアール夢咲。
นี่ถึงแล้ว ดูดีฟ้ายังไม่สางเลย วันนี้ฝนตก คือเราอะมาแบบแหกทุกกฎเลยอะมาวันฝนตก แล้วก็มาวันเสาร์ด้วย ข่าวร้ายคือยืนจนสิบโมงค่ะตรงเนี้ย ตอนนี้ยังไม่เจ็ดโมงเลยหกโมงห้าสิบเจ็ดรางวัลของคนพยายาม
จะได้เข้า
คนแรกของแถว
ゲストの皆様
อ๋อ
年間スタジオパス以外でご入場の場合。
ไม่เคยเจอช็อตนี้
ไม่เคยเจอไม่เคยมาสวนสนุกเช้าถึงขนาดมากได้มาทานโอไฮโอโกไซมัสกับพนักงานงงมาก
ขณะนี้เวลาแปดโมงครึ่ง แล้วเราก็กำลังวิ่งควายไป Nintendo World เห็น Nintendo World แล้ว โอ้ย วิ่งควายมา ไม่ไหวแล้ว อ่ะยังก็ใจมา มึงนี่สายขาด
ต้องคือ อ่ะโอเค
สุดยอด เสียอย่างเดียวฝนตกอ่ะ แต่แบบว่าสวยมากเลย และนี่ก็คือ Universal Mario World ในวันฝนตก นี่นะฮะ เอาร่มมาฝาก แล้วก็จะได้แท็กออกมาแบบนี้ อย่าเฮ้ยน่ารักเลย รีวิวเคล็ดลับการเข้า Mario World แบบไม่ที่ต้องซื้อพาสก็คือ มาเช้า มาเช้าเท่านั้นนี่ของโลก
คือเขาบอกว่าถ้าสมมติว่ามาก่อนเก้าโมงอะ
อืม
จะได้เข้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
หมายถึงว่าเข้ามาถึงโซนก่อนเก้าโมงนะ
เออ ก่อนเก้าโมง
อ่ะซึ่งวันนี้จริงๆอ่ะ park เปิดสิบโมง แต่เราอ่ะมาตั้งแต่ประมาณแบบหกโมงจะเจ็ดโมงอย่างเงี้ย สรุป park เปิดแปดโมงครึ่ง
คิวแรกอะ
เออ เรายืนอยู่หน้า ก็คือจะเห็นอยู่แล้วว่าเราขิงแค่ไหน
หายเหนื่อย
ใช่ แต่ได้เข้าชัวร์คือวิ่งมาก็ทางสะดวกเลยอะ แต่ตอนนี้ก็คือกำลังต่อแถวเล่น Mario Kart นะ ซึ่งคนเยอะมาก ถ่ายมั้ง คือทางเดินเข้าไปต่อคิวอะแม่งพิศวงมาก คือแบบเดินวนเดินกลม เดินเหมือนเดินจงกรมไปเรื่อยๆ คือเดินจนเวียนหัวแล้วเนี่ย คือมันแบบ เดินแบบไปเรื่อยเจื้อยเลยอะ เฮ้ย แปลงร่างพร้อมเล่น นี่นะ เสร็จแล้วก็สแกน
ใช่เรากดสตาร์ท
อ่ะ ก็ตก
นี่มันก็จะขึ้นเป็น่หน้านี้
นี ใช
ที่ส่แกนก็คืออยู่ข้างหลังแบนเนอร์
ใช่
อืมแล้วก็เอาติดแขนเล่นได้เลยจ้า
ใช่ไป อันนี้น่ารักอะเป็นที่ใส่กุญแจ อันละสองพันสี่ร้อยเยน ได้สองอันเลย อันนี้เป็นต่างหู แล้วก็อันนี้เป็นแหวน
ดาว มันดูไม่ตะโกน
นี่นะคะ แปลงร่างแล้ว แปลงร่างแล้ว แปลงร่าง แปลงร่าง หันหน้ามาก็ได้ เออ นี่ mario ยืนหลบฝนอยู่ตรงนี้ มาต่อแถวเล่นเครื่องถัดไป อะ ไม่ไม่เมย์ ยังไงวะ อ๋อ โง่หนึ่ง เฮ้ย มันยังไงได้อ่ะ มันอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้ นี่เรากำลังจะออกไปแล้ว น่ารักมากเลย ฝนยังดีนะฝนเบาแล้วอะถ้าฝนแรงคือ เฮ้ย เห็นปราสาทแฮร์รี่ด้วย ฮอกวอตส์ นี่คือเกมเลือกไข่ น่ารักอะ อันนี้น่ารักก็เป็นสองฝั่ง two in one น่ะ น่ารักมาก ตอนนี้เวลา
อ๋อไม่มีเลยจ้ะ
สิบเอ็ดโมงเจ็ดนาที ก็คือเข้าไปเล่น Mario Kart มาแล้ว คือเล่นเสร็จตั้งแต่ก่อนสิบโมง
ใช่
เพราะว่าเรามาเช้ามากจริงๆอะ
เออ
แล้วเสร็จแล้วก็ไปซื้อหมวก แล้วก็ไปเล่นไอ้ที่มันเป็นแบบ อะไรนะ ที่มันเป็นรถเลื่อน
เออ
ดูไข่ ก็คือ Mario Kart ดีมากอะแบบว่า detail ข้างในอะโคตรสวยเป็น เออาร์
ใช่
ก็จริงนะแต่แบบ
ใช่
สวยอะควรต้องมาเล่น
เออมันก็เป็นไฮไลท์ของที่นี่แหละ
คือ ใช่ จริงๆ
มาเช้า
มาให้เช้าเราจะได้เล่นเร็ว พอเราออกมาปุ๊บคนเยอะเลยอะตอนแรกแบบยังแบบโล่งๆ เรื่องการแต่งตัว ก็คือโดนทัก ตั้งแต่เข้ามา
ใช่
คือฟังไม่ออกหรอกแต่ว่ามีจังหวะหนึ่งที่เขาพูดว่ามาโฮอะไรสักอย่างก็คือฟังออกว่าเออแต่งตัวเหมือนแม่มดใช่ไหมเป็นผู้ใช้เวทมนต์
เออเออ ใช่ เออเขาบอกแหละว่าเราแบบ เราเตรียมตัวมาโซน Wizard World of Oz ไม่ใช่พูดผิด
ออสอะไรเรา
เราโซนเรามาก็คือจริงๆอ่ะกะแต่งมาแบบ
ฮอกวอตส์
คอสเออเป็นเด็กฮอกวอตส์นั่นแหละ
เออ แล้วเห็นเราก็ใส่มันเป็นแดงเขียวใช่ไหมเราก็ใส่หมวกแดงเขียวคือ
เออ
costume แบบจับมาสองมืออะแบบ
เออใช่
ใช่
ใช่แล้วเราก็เลยเนียนๆเป็นลุยจิกับ mario
ซึ่งไม่เนียน
ใช่ซึ่งไม่เนียนเพราะว่าโดนคนโดนพนักงานทั้งโซนทักว่าโอ้นี่เธอเป็นแม่มดนี่นา
<laughs> จับได้
ใช่
จับผู้มีเวทมนต์ได้
จับได้จับได้ว่าไม่ใช่มักเกิลนะคะ
ใช่
ใช่
ตลกดี
แต่ว่า พนักงานเขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละให้พนักงานบวกสุดๆเวลาเจอแต่งคนแต่งตัวแบบเข้ากับธีมอ่ะเขาก็จะทัก
เออพลังงานบวก เออใช่อย่างวันเนี้ยเราใส่ตอนแรกอ่ะคนก็ทักอยู่แล้วเนาะเพราะใส่แต่
เออ เออ
ยิ่ง ยิ่งใส่หมวกอ่ะ
ใส่หมวก เออเขาก็จะบอกว่า
เขายิ่งแบบ ทัก
เขาจะเป็นแบบว่า nice look อ่ะแบบว่าเออ
เออแบบว่าเฮ้ย mario แล้วก็จะมีจังหวะที่แบบว่าอ้าวทำไมมี mario สองคนเลยอะตอนนี้ไปถ่ายรูปกับ mario อ่ะ
เออเออใช
เออตลกด่ีอ่ะมันจะมีเกมหนึ่งนะที่เขาบอกว่ามันจะต้องได้กุญแจสามอันถึงจะเข้าได้
อ่า ใช่ใช
อ่าซึ่งเราก็สามารถไปเก็บได้จากเกมอื่นๆนะ
่ ใช่ซึ่งกุญแจก็จะเนี่ยมันจะมีอย่างเงี้ยอ้าวทำไมเราไม่ขึ้น
อ่า อ่าอยู่ตรงนี้ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ นี่ เห็นปะ
เนี่ยก็ได้ครบละสามอัน
ใช่
เนี่ยพอได้ครบสามอันอย่างนี้ปุ๊บอ่ะก็คือเข้าไปเล่น
ก็เข้าไปเล่นอันนั้นได
เครื่องเล่นนั้นได้ซึ่งไอ้กุญแจเนี้ยมันก็จะได้มาจากการเล่นเครื่องเล่นย่อยื่ๆที่เขาจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปกุญแจอยู่ข้างบนสัญลักษณ์รูปกุญแจ
้ เกมอ นๆอ่าใช่เช่นอันนั้น เออ
เนี่ย อ่าถ้าสมมติว่าเราไปเล่นเกมนี้ปุ๊บอ่ะเราก็จะได้มาใช่กุญแจพอได้คร่บสามอันปุ๊บก็จะไปเล่นเครื่องเล่นนี้ค่ะ
ก็จะได้กุญแจมา ใช ครับนี่นะเข้ามาก็จะเจอตัวนี้ อ้าย ไอ้พวกตัวร้าย นี่นะ มีให้มากระแทกกระแทก ต้องให้มันขำเหรอ ไม่ได้แล้วปะ อ้าได้แล้ว
เออ
ก่อนตอนนี้ไม่ได้นะต่อยตั้งนาน เล่นแล้วนะคะ ยากเกิน ได้ศูนย์แต้ม คือแบบว่ามันเป็นมันเป็นแบบให้เล่นแบบตีบอสอะแล้วมันมี action ให้ทำหลายอย่างมาก
เออ ใช่
ซึ่งทำไม่ทันสักอย่าง
เออคือจริงๆอย่างง่ายๆคือมันจะเป็นเหมือนเป็นเงาอ่ะเป็น silhouette
เออใช่
รูปเราแล้วก็ต่อสู้กับโปรเจคเตอร์
ใช่ ซึ่งซึ่งซึ่งมันก็จะแบบว่ามีให้หลบระเบิดเมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูเนาะ
ใช่ใช่
แต่ว่าคือพอมันถึงเวลาบางทีมัน lag หรือแบบบางทีแบบ มันมาแล้วแต่เราไม่สามารถตีมันออกได้อ่ะ ก็งงเหมือนกัน
เออ
แล้วคนข้างๆแบบสี่สิบห้าแต้มเราศูนย์แต้ม
เรียกว่า
เขินมากนะ แต่ก็เนี่ยแหละเน้นเข้าร่วมนะ ไม่เน้นเข้ารอบ ข้างในก็คือต่อไปอีกนะ ตอนนี้ยังไม่ให้เข้าเลย น่ากินอ่ะ จะได้อะไรอ่ะ อุ้ยผิดข้าง นี่ไง ได้ ได้เหรียญ หนึ่งเหรียญ
เอาอีดาวไหมล่ะ
อ่ะอ่ะ
แม่งคอนเทนต์ดี
อ่ะ this one this one
あ、オッケー。えー、照り焼きチキンスーパースターライス one。オッケー。
อ่าฮะ อ่าฮะ อยากกินอันนี้อ่ะคาโบนาร่า
ได้
อ่ะคาโบนาร่า
One。はい。
yes แล้วอันเนี้ยมันเป็นพิซซ่า bowl เว้ย เพราะว่าอันเนี้ยน่ากิน อุ้ย ซุปนิดหน่อยอ่าอ่ะ this one
はい。One。オッケー。
โอเค and ทีรามิสุ
はい、ハテナブロック。
อันนี้น่าจะเป็นที่เรียกมารับของ
ใช่ อยากได้มันไม่ใช่แบบ
ลืมสั่งน้ำ
เออมันไม่ใช่อันนี้นะ
ต่อแถวยาวมากเพราะที่เราลืมสั่งน้ำเป็นบ้าอะไร อาริกาโตโกไซมัส
โอเคเอา
ระหว่างที่ทำพิธีกรรมการถ่ายรูปนะก็ขอเมามอย ก็คือพนักงานโคตรน่ารักเลยที่นี่แบบว่า คือเขาก็ถามว่าแบบ เอ้ยเขาเหมือนเขาสอนกินว่าแบบทุกอย่างมันคืออะไรใช่ไหมแล้วเขาก็ถามว่าแบบให้ถ่ายรูปให้ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่าพนักงานที่นี่ มีพลังล้นเหลือมาก <laughs> จริงๆ
พนักงานอะบอกว่า ให้เปิดหัวเห็ดออกมา แล้วก็ข้างในอ่ะเป็นซุป
มันจะเออ มันจะ dip ได้เอ้ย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 แกดแกดแกด
เออมันจะเป็นซุป ก็คือ
ฉันว่ามันได้
เอา ว่าเราใช้มือดีกว่า
ใช้มือไป
ก็คือเปิดออกมาข้างในมันเป็นซุปแล้วเราสามารถใช้ ไอเนี่ย
dip เอา
ดิฟเอากับซุปได้ไม่ออกเหมือนกันเลย เพราะคือกูเป็นราชินีแห่งการเปิดไม่
อ่ะ เขาให้บีเปล่า มันนะ สัมผัสได้ถึงขอบ นี่ไงโอ้ โอเค
โอเค เละตุ้มเป๊ะเลย
โอเค กินข้าวกันเถอะ เดี๋ยวขอชิมสปาเกตตี้ก่อน ขอ เนื้อสัตว์หนึ่งชิ้น อร่อย ตอนนี้เขาบอกว่าให้เจาะออกมาจะเป็นไข่แดง นี่ คลุกเลยได้ปะ
อุ้ย
ไข่แดง
เจ๊บอกว่า
อันนี้โอเคเลยอ่ะ
เออ
เทริยากิโอเค
อร่อย
อร่อยใน ในมาตรฐานของปาร์คนะ อย่าไปเทียบกับอย่างอื่น
ถ้าปาที่เราไปกินมาเราไม่ค่อยชอบ
อันนี้โอเค
มันก็เออมันคอนเทนต์อะ
ใช่
แต่ว่า mario อร่อย
ไปต่อที่ Jurassic Park นะคะ อันนี้เราจองเป็นเอ่อบัตรของ เจ ซี บี มานั่งเล้าแล้วก็เล่นเครื่อง Flying Dinosaur นะ ก็ตอนนี้กำลังเดินเข้าไป นี่เลย นี่นะ Flying Dinosaur นี่ไง เจ ซี บี เข้าไปได้เลย มั้ง อ่ะ เสร็จแล้วก็ เดินเลยมานะ จากเมื่อกี้นะ ไม่ต้องเดินเข้านะ เดินเลยมาจะเจอคำว่าเราก็เข้าไปเลย เย้ ยา อ๋อ นี่นะคะ ได้มาจากเลาส์ก็คือที่ขึ้น Flying Dinosaur เราจะอยู่ข้างหลังตรงนี้นะ ก็คือดีมาก คือเรามันดีมากๆแบบมากๆมากๆมากๆคือใครที่มาเหนื่อยๆนะ ก็จะได้นั่งพักแล้วก็มีน้ำให้กิน สุดยอด รู้สึกคิดถูกมากที่จองมา แล้วจองมาสองรอบด้วยเพราะว่ามีตั๋วมีบัตรสองใบ เล่นเสร็จแล้วก็คือสนุกดี ก็คือถ้าเกิดใครมีบัตร เจ ซี บี นะ ก็แนะนำให้จองเราเป็นเลาส์มา เพราะว่ามันได้ขึ้นเครื่องเล่นเลย แล้วมันไม่ต้องขึ้นบันไดเลยนะ มันขึ้นลิฟต์ขึ้นไป แล้วพอไปถึงอ่ะเขาก็ให้เราแบบไปขึ้นเครื่องเล่นได้เลยอ่ะ คือมันเร็วมาก ใช่ คือแบบอันเนี้ยโคตรคุ้มอ่ะ แบบไม่ต้องมีพาสไม่ต้องอะไรเลย แค่มีบัตร เจ ซี บี แล้วก็ไปลงทะเบียนไว้อ่ะ แบบคนไม่ได้มาใช้งานเยอะด้วย เพราะว่าอย่างวันนี้วันเสาร์ ในห้องก็มีแค่เรา
เออเราโล่ง
ที่อยู่ในเราเออ ใช่ โอเคมากเลยอ่ะ ประทับใจ สถานีต่อไป
เดี๋ยวมันจะ
แฮร์รี่พอตเตอร์
ก็รู้เลยนะว่า แต่งตัวมาเพื่อ
สิ่งนี้
สิ่งนี้คือ mario
<laughs> บาบอ คือเสื้อผ้าแบบเหมาะกับคำว่ากลับบ้านอะ เดี๋ยววะ นี่คือบ้านของเรา แต่บรรยากาศเวลามันมีหมอกแบบนี้มันดูเข้ากับแฮร์รี่นะ
อ่า
ว่าเปล่า
ก็เข้ากับแฮร์รี่มากกว่า mario
ใช่ mario เหมาะกับฟ้าสดใส ใช่เลย เนี่ยน่าซื้ออ่ะ เฮ้ย ถ้าเกิดอยู่ที่ไทยเราจะเรียกว่าผีเด็กนะไอ้ต้นเนี่ย ไม่น่าจะชื่อแมนเดรกหรอกนะ ตึงจัดๆเลย สุดยอดอะ รอสามสิบนาที
ก็คือจะแบบเป็นเหมือน เครื่องเล่นที่จะให้เรานั่งใช่ไหมแล้วมันก็จะให้เราใส่แว่นตาสามมิติแล้วก็จะเป็นภาพแบบมิติให้เราเหมือนแบบอารมณ์แบบว่าขี่ไม้กวาดไปกับแฮร์รี่อะไรประมาณนั้น
อ๋อ ไอซี่แบ่บแบบสามสิบนาที
ใช
ว้าว เป็นเป๋าตัง เกดเป็นกูก็ซะแล้ว
อ๋อแล้วเขาเท่ากัน
แกงน้องๆน่ารักอะขนนุ่มทุกตัวเลย ขนนุ่ม
ねえねえ、練習中よ。杖を取り上げるのはやめましょう。ここで問題を起こしたくないわ。
อ่ะ นี่ไงฮะพัตเตอร์เบีย
แบบไม่มี souvenir
อันนี้เป็นแบบซีวาเนียนะแพงกว่ากันประมาณสี่ห้าร้อยเยน
ใช่ของเราแปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบเยน
ใช่
หวานแซ่บใส่
มันเหมือนยาเหมือนกันนะ
แล้วเขาเขียนเอาไว้เลยนะว่า no alcohol
No alcohol ก็คือจะมารีวิวไอ้เครื่องเล่นของแฮร์รี่พอตเตอร์เมื่อกี้มันชื่อว่าน่าจะชื่อว่านะ Forbidden High เอ่อ Forbidden Journey นะ ก็จะเป็นเหมือนแบบเราขึ้นอะไรนะไม้ก็เขาเรียกว่าอะไรอะ
ก็คือ
เราเราขึ้น
ผจญภัยไปกับแฮร์รี่นั่นแหละ
เออมัน
ง่ายๆมันจะเป็น feel เหมือนแบบ
เราขึ้นไม้
นั่งไม้กวาดอะ
เออเออใช่นึกนึก นึกเออ
นั่งไม้กวาด
นึกคำว่าไม้กวาดไม่ออกเออใช่นั่งไม้กวาดแล้วก็แบบมีความแบบ ก็ซีนิทิตเนาะก็จะมีแบบพวกอะไรนะผู้คุมวิญญาณแล้วก็แบบว่า
เจอแบบ
เออ
เจอมังกร
เล่น เออมีมังกรแล้วก็มีควิดดิช ก็สนุกสนุกมากสนุกมากคือถ้าเกิดเทียบกับ Flying Dinosaur เราชอบอันนี้มากกว่าเพราะว่าอันเนี้ยให้เวลาได้เยอะกว่าก็คือเหมือนแบบมีหลายช็อตให้เรา เออเขาเรียกอะไรอะซึมซับบรรยากาศอะเนาะอย่าง Flying Dinosaur อย่างเงี้ยมันขึ้นแล้วมันก็ลงเลยมันแบบมันมันงงๆแต่อันเนี้ยคือมี story มากกว่า แล้วก็ทางทางที่รออ่ะก็มี detail ก็คือเหมือนแบบเป็นปราสาทในฮอกวอตส์อ่ะก็จะมีแบบผู้หญิงร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยมีศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ที่พูดภาษาญี่ปุ่นนะก็คือไม่ชินอย่างแรงแต่ว่าก็ถือว่าโอเคถือว่าโอเคคือประทับใจ อันนี้คือมาครั้งแรกนะคือแบบว่าตั้งแต่มันเปิดอะไม่เคยมาเลยแล้วแบบมาครั้งแรกก็รู้สึกว่าว้าวเหมือนกัน นี่นะร้าน Only Wonder ก็คือรู้สึกดีเพราะว่าเขาพูดภาษาอังกฤษด้วยเรารู้เรื่องแล้วเนี่ยมาตอนเย็นแล้วมันก็จะสวยแบบนี้ See the snack มีดูช็อกโกแลตโก้น่ารักโอ้ยน่ากลัว มันมีรสอ้วกด้วย นี่โซนเด็กเล็ก
Universal
เนี่ยคิตตี้ เอลโมคิตตี้คุณรู้แล้วทั้งนั้นแต่งเป็นสีชมพูมาดีกว่านี่เอลโมวันเด็กวันนี้วันเด็กเราก็ต้องไปดูของเด็กของเราอุ้ยปิดเมืองมันปิด มันปิดแล้วอ่ะไม่เป็นไรมันน่าจะมีของขายอยู่ด้านนอกน่าเล่นวะตัดสินใจมาเล่น backdrop เพราะว่าเห็นรถไฟมันตีไปตีมากำลังเดินอยู่ก็เลยแบบว่าใจอ่อน ดีปะชุบรีวิวเครื่องเล่น backdrop นะคะ ก็จะเป็นรถไฟ
ใช่รถไฟ
เหาะแบบหันหันหลังอะ
ใช่เขาดึงถอยหลัง
ใช่รถไฟเหาะถอยหลัง สนุก
สนุกสนุก
คือตอนแต่ว่ามันรอนานมากจริงๆนะ คือตอนแรกคิวมันบอกว่าหกสิบห้านาที แต่เราเห็นว่าแถวมันสั้น แล้วก็เลยแบบประมาทด้วยเราแบบคิดว่าเขาน่าจะมีอะไรผิดพลาด เพราะว่าพอไปถึงเขาแจกใบให้เลย ไอ้ใบที่แบบ เออทำอะไรถึงไม่ควรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย สรุปหกสิบห้านาทีจริงๆก็อาจจะเกินด้วย
เออเลย
เฮ้ย Mario ช็อปป่ะ ไอ้ที่มึงอยากกินอ่ะ ใช่ ใช่ใช่อะต่อ
จริงๆอะตอนขึ้นไปอะเขาจะมีให้เลือกระหว่าง
หันหน้ากับหันหลัง
หันหน้ากับถอยหลัง
เออ
ใช่เราก็นี่ตัวตึงเลยค่ะถอยหลังอะ
ถอยหลัง
ตอนแรกเห็นคนมันแบบต่อน้อยก็เออมันจะไม่มันเปล่าวะ
เออมันสนุก คือมันต่อนาน
เฮ้ย โคตรมัน
มันต่อนานนะ แล้วเรารู้สึกว่าเรายมมากด้วยตอนต่อแบบว่ามันเหนื่อยมากอะแต่ก็โอเค ได้อยู่ นี่นะ backdrop แล้วก็อันนั้นก็คือเป็นที่เหาะลงมาเสียวๆ ใช่มันคือนี้ แต่ก็ไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะ เมื่อกี้คุยกับเกดว่าแบบพอเล่น backdrop เสร็จจะซื้อของกลับบ้านเลย ล่าสุดมาต่อ กินน้ำอีกแล้ว เพราะว่าเล่นเราตื่น พอเล่นเราตื่นก็ มีแรงไปต่อ นี่ mario Shop mario คาเฟ่ ขวดมันน่ารักมากเลยอ่ะ นี่ก็น่ารักเหมือนกันเลย ได้แล้วคอนเทนต์ คอนเทนต์คอนใจ นี่ไง อยากได้อันนี้ คุกกี้ ยังไม่ซื้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ เดี๋ยวตาย แล้วก็ยังไม่ได้ไปโตเกียวเลย เดี๋ยวตาย ลาก่อนเอลโม
เสียงเพลง Jurassic Park
ใช่
คลาสสิก
นี่ไงจูจูซึ สีดี ยี่สิบนาทีสุดท้ายก่อนปิด ก็คงไม่ทันแล้ว นี่นะ แล้วก็มีป้ายหนังอยู่ตรงนั้นนะฮะ เจ้าลูกโลก
ถ่ายถ่ายแต่ลูกโลกแล้วกัน
ไม่ไม่มีแรงทำอย่างอื่นแหละ วันนี้ตอนเช้าอ่ะด้วยความที่วิ่งควายเข้ามา แล้วแบบมัวแต่ห่วงว่าจะได้เข้า เอ่อ mario แลนด์ไหม ไม่สนใจลูกโลกบ้าบอเลยไม่สนใจเลย อ่ะ ว่าไง
ไม่เราพอเราเล่นอะตอนที่เราอยู่ในโซนใน Nintendo Land เราก็ตื่นเต้นใช่ปะ
เออ
แล้วเราก็ซื้อทุกอย่างดะหมดเลย แล้วพอเราตอนเนี้ย เราได้สติละ
แล้วก็งงว่า เราทำไปทำไม ทำไปเพื่ออะไร
เรา เราก็เริ่มได้สติว่า เอ๊ะของที่เราซื้อมาเนี่ย มันเอาไปทำอะไรไม่ได้แล้วนี่หว่า
<laughs> เช่นหมวก
ใช่ และนาฬิกาข้อมือที่มันต้องเอามาใช้
ที่นี่เท่านั้น
แค่ที่นี้เท่านั้น ไม่ใช่นาฬิกามันเป็นแบบ
เออ มันเป็น wristband
wristband อะ ข้อมือที่แบบใช้เล่นเกมที่นี่ ถามว่า
คนญี่ปุ่นเขาก็น่าจะคุ้มแล้วเขาเล่นได้หลายรอบ
ใช่ ถามว่าแล้วเรามาญี่ปุ่นกี่ปี
แต่ก็เราก็ต้องเราก็ต้องซื้อไหม
หนึ่ง
ไม่ซื้อไม่ได้นี่คือการตลาด อ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแอปของ Nintendo World เอ้ยขอโทษของ Usj นะ Universal Studio Japan นะคะ ซึ่งมันจะเป็นแอปที่เราจะเอาไว้จอง เอ่อ พวกแบบพวกตั๋วเข้าโซนต่างๆ เนาะ ก็คือจริงๆ แล้วถ้าเกิดเรากดอันนี้เข้าไป แล้วกดอันนี้นะคะ มันก็จะเป็นการให้ register ตั๋วของเราเข้าไป อ่า คือกดบวกเข้าไปเพื่อที่จะแบบสแกนเนี่ยค่ะ กดสแกนได้เลยนะ มันก็จะสแกนตั๋วเราเข้าไปแล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่ชื่อเล่นของตั๋วแต่ละใบได้ อ่าแอปค้างมาแล้วนะครับ อ่า อย่างอันเนี้ยเราทำไว้แล้วนะของเรา ทีนี้เวลาเราจะจอง ก็ให้เลือกอันนี้นะคะ แล้วก็ให้เลือกตรง E คือมันจะมีความหมายอยู่สองอย่างก็คือแบบเราแปลภาษาญี่ปุ่นไม่ออกเนาะ แต่บางครั้งเวลาขึ้นแบบเนี้ย มันหมายความว่าคุณสามารถเดินไปในโซนได้เลยอะโดยที่แบบไม่ต้องต่อ เพราะว่าอันนี้มันเหมือนเป็นแบบว่าคนเยอะมากๆ มันถึงจะต้องใช้ e-ticket ในการเข้าอะเนาะ อย่างแฮร์รี่เนี่ยตอนที่เราไปอะมันก็จะขึ้นแบบนี้แหละว่าคุณจองไม่ได้นะ แต่ของ Super Nintendo World เนี่ยมันสามารถจองได้ ถ้าเกิดสมมติว่า เออมันเปิดแล้ว แล้วก็เริ่มมีการต่อคิวเกิดขึ้นก็กดเข้าไปนะคะ แล้วก็เริ่มเขาเรียกว่าอะไรเริ่มจองได้เลยเนี่ยเราทำ screenshot เอาไว้นะ เดี๋ยว โชว์ให้ดูแป๊บหนึ่ง อย่างอันเนี้ยเป็นตอนที่เราสแกนตั๋วนะคะ มันจะมีให้ใส่ชื่อเล่น แล้วเนี่ยก็จะเป็น เขาก็บอกว่าเออเนี่ยสแกนตั๋วได้แล้วนะสแกนตั๋วเข้า เสร็จแล้วอันนี้เป็นที่จองนะคะ คือตอนที่เราเข้าไปตอนที่เราวิ่งเข้าไปอ่ะ ตอนแรกตอนที่มันยังไม่ต้องต่อแถวอ่ะ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้เหมือนกันนะ ก็คือสามารถวิ่งเข้าไปได้เลย แต่เอ่อตอนที่ แลนด์มันเปิดแล้วอะค่ะ เราก็สามารถกดเข้ามาได้ แล้วมันก็จะเนี่ยให้เลือกคนที่จะจอง แล้วก็กดโอเคนะปุ่มสีน้ำเงินอันนี้ แต่เราก็กดเข้าไปมันก็จะมีให้เลือกเวลานะคะ อย่างเงี้ยคือจองได้ แล้วก็เวลาจะเข้าโซนก็แค่เอา e-ticket เอา คิว อาร์ code อะค่ะ เข้าโซนไปได้เลย อย่างอันเนี้ยเราไม่ได้ <laughs> เราไม่ได้กดไว้นะ เพราะว่าเราเดินอยู่ในโซนอยู่แล้ว ก็ประมาณนี้ค่ะ วิธีการจอง นี่ก็คือข้างหน้าของ Universal นะ ก็จะมีลักษณะแบบฮอลลีวูด ถ้าเกิดใครแบบว่าไม่อยากเข้า park อะมาเดินเล่นอันนี้ก็น่ารักดี แล้วเราก็มาอยู่กันที่ดิสนีย์แลนด์
ブー、新しいヘルメットだよ。かわいいだろ。
ジョイスティックを操作せよ。
เฮ้ยมันเป็นหุ่นยังไงให้เป็นอย่างนั้นน่ะ
これでいいわ。
ดีมากเลยอ่ะ มันเป็นการ์ตูนที่ตอนเด็กๆที่ชอบมาก